น้องๆ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกัน ไปดูกันเลย นี่เป็นตัวแรก
ไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสาร์หุ่นยนต์แกะออกมาเลย ว้าวเทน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  ว้าว เปิดสวิตช์เลย โอ้น้องดูสิ มาเรามาดูตัวต่อมาดีกว่า นี่ spider แรงเอ้ยแมงมุม
เจ้าแมงมุมคนถอย
โอ้โหโอ้ โอ้ มาดูตัวตัดมาดีกว่า โอ้โห
เป็นกบ
โอ้โหฟอกกบ โอ้โหโอ้โห อะไร นี่ อันนี้ตัวอะไรนะ
ไดโนเสา
ไดโนเสาร์จาก
ร์
Toy Story ว้าว โอ้ เดินไปเลยโว้วโว้วโว้ มาเดี๋ยวเดี๋ยว มาเราไปดูตัวถัดมาดีกว่า
เจ้าสุนัข โอเคดูตัวต่อไปดีกว่า
ตัวนี้ไดโนเสาร์
โอ้ยตัวนี้ลายเท่มาก โอเค
โอ้ ดูสิน้องๆ มามาดูตัวสุดท้ายกันเถอะ ตัวสุดท้ายวัว
โอ้
ข้าววัว อ้าวมาดูคิงคอง
มีคอสีชมพ
โอู้ โอ้โหโอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย.